สวัสดีครับอยู่ผม Liquiix เอกเช่นเคยนะครับ กับเกม Boba Simulator part ที่ 5 แล้ว เป็นไงหลังจากที่ไม่ได้เจอกันเนิ่นนานหลายปีไม่ถึง น่าจะ 2 อาทิตย์นะครับผมที่ไม่ได้มาอัดคลิปเลยไม่ได้มาทำอะไรเลยคิดถึงกันหรือเปล่าครับทุกคนอ่ะผมคิดถึงทุกคนนะถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่รู้ก็ตามแฮะเป็นไง พูดเองเออเองคุยคนเดียวตอนนี้ นะครับผมอ่ะก็ หลังจากที่ทางบ้านนะครับมี ผ่านช่วงวิกฤตโควิดโคใจมาก็เลยทำให้ ไม่มีเวลามานั่งอัดคลิปเลยต้องดูแลคนที่บ้านแต่ว่าผมรอดนะครับทุกคนผมขอชิงก่อนนิดนึงนะว่าทุกซีซั่นที่ผ่านมา ตั้งแต่ โลกนี้มีโควิดเนี่ยผมยังไม่เคยเป็นเลยมาไม่น่าพูดผมว่าพูดแล้วรู้สึกเหมือนจะเป็นลางร้ายยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคก็เลยตอนนี้ทุกอย่างสถานการณ์ก็ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับผมก็เลยมีเวลาว่างและที่จะมา อัดคลิปให้ทุกคนดูกันอีกเช่นเคยเนาะอ่ะ พูดถึงร้านชานมไข่มุกคาเฟ่ของเราในรอบนี้นะครับเราจะสามารถทำการอัปเกรดแล้วก็ส่งชานมของเราเนี่ยไปให้กับลูกค้าได้ทั่วราชอาณาจักรเลยทีเดียวเชียวนะ เป็นไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาหลังจากที่เวิร์นเวอร์มาเนิ่นนานอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า Let's go อันนี้นะครับยินดีด้วยตอนนี้เนี่ยร้านชานมไข่มุกของเราได้เปิดใหม่แล้วแล้วก็มีคาเฟ่ที่น่ารักแล้วก็ดึงดูดผู้คนมาจากทั่วทุกทิศเลยตอนนี้นะครับเราสามารถทำการอัปเกรด Delivery Service ได้แล้วซึ่ง คนขับรถนะครับจะนำชานมไข่มุกของเราเนี่ยไปให้กับลูกค้าแล้วก็เราจะต้องทำการอัปเกรด Marketing หรือว่าจ้าง Marketer เพิ่มมากขึ้นนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถช่วย คนนะครับมาสั่งชานมไข่มุกของเรามากยิ่งขึ้นเนาะในการส่ง Delivery อ่ะ มาดูตังค์กันก่อนนิดนึงเรามีตังค์อยู่1,000นะทุกคน แต่ก่อนอื่นผมจะไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าผมจะอ่าน หนังสือพิมพ์ก่อนในทุกครั้งเลยผมก็จะชอบมักจะลืมอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็อดอะไรดีๆไป รอบนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต big sale เนาะก็ได้ ของในราคาถูก โอเคก่อนอื่นอย่างแรกเราต้อง อัปเกรดเจ้าตู้เย็นเมื่อกี้นึกไม่ออกว่าจะเรียกว่าตู้อะไรดี <laughs> อัปเกรดตู้เย็นของเราก่อนนะเราจะได้ รักษานมของเราไม่ให้บูด อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะอัปเกรดไปเรื่องของ Extra Topping เนาะแล้วก็เหมือนเดิม พวกนี้อัปเกรดไปก่อนเป็นการ เพิ่มยอดขายที่ดีให้กับเรา แล้วก็กลับมา เก็บของพวกนี้กันนิดนึงนิดนึง มีเงินอยู่390กับชานม20แก้วผมไม่รู้ว่าชานม20แก้วจะพอไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอลองเพิ่มไปสัก30ดูก่อนแล้วกันนะ มับเกมก็ยังอ๋อไม่พอแฮะ ที่เก็บไม่พอนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขออัปเดตที่เก็บกันนิดนึงแล้วก็ไปที่ชานม30แก้ว ชานม หนังไม่พอ ครับเอา28ก็ได้ แต่ว่าเรายังไม่รู้เนอะว่าตอนนี้ลูกค้าชอบชานมของเราหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป survey กันก่อนเลยนิดนึงไปพร้อมไหม let's go ตอนนี้ก็อุ๊ยลืมไปเลยว่ามีสิ่งนี้อยู่ อ๋อนี่ไงข้างขวามันจะมี GPS ด้วยนะครับที่ ให้ดูว่าเราเนี่ยขนส่งชานมไปเท่าไหร่ จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เก็ตอยู่แบบนี้ ตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะได้ไข่มุกเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากได้ น้ำตาลเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ได้เลยชานมมากขึ้นไข่มุกมากขึ้น น้ำตาลมากขึ้น โอเค ผมจะอัปเกรด Delivery สักเดี๋ยวนะเติมสต็อกก่อนเติมสต็อกก่อน <laughs> ไม่มีตังค์ อุ้ย ขอบคุณครับเขา support เราตั้ง 1,000 เนี่ย ถ้างั้น 1,000 บาทนี้ผมจะใช้อย่างคุ้มค่าก็คือการ เอามาอัปเกรดนะครับผมจะเพิ่มไรเดอร์เพื่ออีก2คนเลยแล้วกันโอเคไหมเดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งแล้วกันเอาความเร็ว แบบนี้จะได้ส่งชานมกันเพิ่มมากขึ้นเนาะน่าจะประมาณนี้น่าจะดีไม่รู้แหละเดี๋ยวลองดูก่อนก็ income มันได้ประมาณ60นะตอนเนี้ย มาดูกันบ้างเดี๋ยวเราจะเพิ่มท็อปปิ้งทุกอย่างเข้าไป อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเก็บตังค์เอาไว้ก่อนนะครับจะได้ มีตังค์ไปในการเติมสต็อกในรอบหน้าเนาะโอเค พร้อมไปเลย อุ้ยแต่อย่างนี้มันก็น้อยไปไหมเหมือนตอนนี้คนขับรถเรามีอยู่3คนนะ โอเคสบายๆนะครับ มา อย่างนี้สบายแน่นอนเดี๋ยวเราอาจจะอัปเกรดวงให้มันดูกว้างมากขึ้นไหม เราสามารถลดคนขับมา1คนแล้วก็อัปเกรด ระยะความกว้างดีกว่านะครับผมดูจากสภาพแล้วตอนเนี้ย มันแบบว่า มัน เร็วจนเกินไปเราอัปเกรด marketing กันสัก2รอบ แล้วก็ เอาชานมไข่มุก30แก้วนะครับผม มาดูตอนนี้นะครับจะมี งานเทศกาลเนอะหมายความว่าเราจะต้อง มีลูกค้ามามากมายก่ายกองลำยองใหญ่แน่นอนผม เพิ่มก่อนเอาสัก เท่าที่ทำได้42แก้วนะครับ โอ้อยากได้ไข่มุกเพิ่มด้วยแต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วเดี๋ยวนะ เอาเครมอันนี้มาก่อนอันนี้1อัน อยากได้ไข่มุกเพิ่มได้เลยได้ แต่ไม่น่าพอเดี๋ยวรอบหน้าละกันรอบหน้า ผมเน้นจำนวนก่อนตอนนี้คิดว่า42แก้วอาจจะหมดนะครับเพราะว่ามี งานเทศกาลเนาะ ไป ดูอัพ อะไรกันครับมัน หมดแน่นอนดูจากสภาพแล้วอะ วิแต่ว่าไข่ชานมเราทำช้ามากเลยอะ เพราะว่าเครื่องเรายังทำช้าอยู่นะครับตอนนี้ก็คือคนไปหมดแล้วไม่รอ เสียดาย เสียดายมากๆเลย โอเค ผมต้องเพิ่มไข่มุกไปอีกนะครับ แล้วก็เป็น40แก้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาเรื่องของ อันนี้นิดนึง โอเคมี Big Soccer Match รอบนี้ผมบอกเลยว่า หมดเชื่อผมหมดแน่นอนผมแบบว่าผมรู้ผมเรียนมา เป็นไง โม้ไปอย่างนั้นแหละ เราเอา entertainer มานิดนึงเอ้ยอัพเรื่องเกรดเรื่อง entertainment กันนิดนึงคนจะได้สั่งท็อปปิ้งกันเยอะๆนะครับผม อ่ะไป เริ่มกันเลยดีกว่า let's go อ๋อไม่มีกำไรไม่มีกำไรเราต้องเพิ่มกำไรด้วยนะทุกคนนะ สบายสบาย อุ้ยทำไมคนมันน้อยจังอ่ะ ผมคิดไปเอง เศร้าใจอยู่นะแบบเนี้ย แต่ว่าระยะทำไมทุกคนก็คือไปอยู่นอกระยะกันหมดเลยในระยะก็คือไม่มีคนสั่ง โอเค มาดูกันสิแต่จริงๆเราก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นอยู่นะได้กำไรจากการ Delivery เยอะอยู่นะครับแต่ว่ากำไรจาก การทำ Extra Topping เนี่ยลดน้อยลงเนาะ มาเก็บ reward กันก่อนนิดนึงเราจะได้เอาไปอัปเกรดอย่างอื่นต่อ เราทำอะไรดีผมว่าผมจะอัปเกรดเรื่อง Marketing เพิ่มไหม อัปเกรดเรื่อง Marketing เพิ่มดีกว่าแล้วก็สต็อกตอนนี้เราขายได้อยู่ประมาณ15แก้ว อย่างนั้นผมยังไม่เติมสต็อกดีกว่านะครับผม อุ้ยแต่ว่า เราจะเปิดร้านได้นานขึ้นเหรอในวันนี้อ่ะลองดูลองแบบนี้ดูก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเปิดร้านนานขึ้นเนี่ย40แก้วมันจะ หมดไหมเนาะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนลิ้นแวะ ลิ้นพัน เป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้ทุกคนเป็นไหมแบบว่าเวลาทำอะไรแล้วแบบลิ้นชอบพันอะไรเงี้ย โอเคแต่ดูจากสภาพแล้วนะครับตอนนี้ลูกค้ามาเยอะมากแต่ว่าเราผลิตชานมไข่มุกไหม คือแถวคนแถวนี้เขาชอบกินไข่มุกกันเหมือนกันนะ เขาอยากได้ไข่มุกเพิ่มอีกแล้วอะ ได้เลยลูกค้าขอมาเราก็จัดให้ตามคำขอเลยครับคุณลูกค้า ผมอัปเกรดเรื่อง machine กันก่อนนิดนึงดีกว่าเนาะเราจะได้ มีตังค์นะครับในการไปทำอย่างอื่นต่อแล้วก็ผลิตได้เร็วยิ่งขึ้น ประมาณนี้ โอเค อ่าน หนังสือพิมพ์ นี่ไง นี่ไง ชอบติดเป็นนิสัยไม่ลืมอ่านหนังสือพิมพ์ไงพอลืมอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเป็นไง ซื้อของแพง แพงมากตอนเนี้ยเสียงสูงด้วยแพงมากเนี่ย ไปเริ่มวันใหม่กันก่อน วันนี้น่าจะ ดีขึ้นนะดูจากสภาพแล้ว เดาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมือตะมือมือตะมือเกือบไม่ทัน ให้ตายเถอะเมื่อกี้ เอาล่ะ40แก้วหมดแบบ พอดิบพอดีเลยเฮ้ยได้อยู่นะแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวนะก่อน ทุกคนอยากได้ชานมอยากได้ไข่มุกเพิ่ม กินอะไรกันขนาดนั้นนะไข่มุกอะ ก็คือ restock แพงมากแล้วนะตอนเนี้ย โอเค ลองลงทุนเพื่ออนาคตของเราได้เลยลงทุนไป300กว่าบาท เดี๋ยวผมขอซื้อช้อปปิ้งเพิ่มก่อนละกันนะครับพวกไซรัปต่างๆเนาะ เผื่อที่เขาจะได้มาเติมแล้วเราจะได้ กำไรมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมขอไปดู Delivery แล้วก็ไปดูเรื่อง Service Range กันนิดนึงดีกว่าเนาะเอ๊ะหรือว่าผมจะไปอย่างนี้ละกัน อย่างนี้จะได้ ไปรอบนึงเนี่ยขนชานมได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นโอ้ผมลืมเลยเรามาดูเรื่องโกกันก่อนนิดนึง เราจะต้องเก็บเงินให้ได้ 100,000 นะครับมีการจ้างพนักงาน10ครั้งแล้วก็มีการ Delivery 100 ครั้งต่อวัน โอ้เยอะเหมือนกันนะ100ครั้งต่อวัน อ่ะไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวเราลองเก็บตังค์กันไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวแพทนี้เนี่ยเราเกมนี้เราน่าจะต้องเน้นเรื่องการขนส่งให้ได้มากที่สุดแล้วก็ เร็วที่สุดเนาะ คนหน้าร้านเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นมากเท่าไหร่นะในรอบนี้โอเคไหม เหมือนเราจะส่งไม่ทันนะตอนนี้ดูจาก จำนวนประชากรที่เขาสั่งเข้ามาแล้วนั้น อ่านหนังสือพิมพ์ก่อนวันนี้นะครับร้านจะเปิดได้นานมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นผมจะอัปเกรดเรื่องของ storage นิดนึง สัก2ทีละกันแล้วก็ ซื้อชานมสัก70ได้ไหมไม่น่าจะอุ้ย70ได้ด้วยเหรอ ได้70ถ้วยผมบอกเลยว่าวันนี้ต้องหมดเพราะว่าเราจะสามารถขายได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเอาเรื่อง Staff Employee License มาอันนึงละกันเผื่อเอาไว้สำหรับที่เราจะได้จ้างพนักงานนะเวลามีช่วงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ดูดีอยู่นะตอนเนี้ย สบายสบาย นะครับผม โอเค เราเปิดร้านได้นานขึ้น70แก้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่แค่ฝัน ทำฝันให้เป็นจริงนะครับทุกคน อุ้ยเกือบหมดนะ น่าจะเหลือ10กว่าแก้วแต่ก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ เกือบหมดนะครับผม สวยงาม บอกเลยว่า ยังรวยเลยครับผมตอนนี้ วันนี้เสียงเป็นอะไรไม่รู้เสียงขึ้นสูงขึ้นต่ำไปหมดละ Food Shortage นะครับผมมีราคาสินค้าราคาเพิ่มขึ้นด้วย ชานมไข่มุกตอนนี้ทุกคนก็ชอบนะ แต่ว่าโอ้โห ชานมแก้วละ34 ดอลลาร์ก็คือเท่าไหร่100กว่าบาท โคตรจะแพง ถ้าเป็นเทียบเป็นเงินไทยก็โคตรจะแพงชานมแก้วละ100กว่าบาท ครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเรื่อง Delivery กันต่อดีกว่าสัก2ทีแล้วกัน ผมจะเอาเรื่อง Service Range ดูเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย Service Range มันแบบว่ามันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเกินไปอะครับทุกคนมันไม่ถูกใจเลยอะ เดี๋ยวนะผมเอารอบนี้สัก50แก้วดูก่อนละกันนะครับผม โอเคแล้วก็ไปเรื่อง Entertainer อัปเกรดไปสัก3ทีอ่ะเต็มแล้วเต็ม3ทีพอดี เก็บเงินมา เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวเรามาอัปเกรดท็อปปิ้งเพิ่มเติมเนาะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ป่ะเราไปลุยกันต่อ วิระยะอย่างไกลอะตอนเนี้ยดูดิฮะ เกินหน้า GPS ไปอีก อย่างยาวไกล อาจจะต้องจ้างพนักงานเพิ่มบางเนี่ยแบบเนี้ยกับความเร็ว ดูไม่น่าจะทันอะ นั่นน่ะสิ50แก้วขายไม่หมดด้วยนะตอนเนี้ยประเด็นนะ เหมือนว่าตอนนี้ ลูกค้าจะเปลี่ยนความชอบกันแล้วนะแต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารอดูกันผมขอ อัปเกรดอีกสัก3รอบละกันรอบนี้ผมจะอัปเกรดไรเดอร์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เรื่อง ความเร็ว สัก5เนาะไรเดอร์สัก3คนไหม อุ้ย ไรเดอร์อีกสักคนหนึ่งแล้วกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ เรามีไรเดอร์แบบมากมายที่จะส่งให้ถึงทุกคนอุ้ย โหพอเราอัปเกรดไรเดอร์เยอะๆเลยแบบนี้เราหมดเหมือนกันนะเนี่ยหมดภายในครึ่งวัน โอเคโอเค ได้อันนี้มันโอ้โห อยู่ดีๆทุกคนก็มาชอบชานมไข่มุกกันเราแบบ ล้นหลาม งั้นผมขออัพ storage เพิ่มก่อนนะครับดูจากแววแล้วเนี่ยน่าจะมีคนมาสั่งชานมไข่มุกเราอีกมากมายแน่นอนผมลดราคาก่อนตอนนี้ของราคากลับมาเท่าเดิมแล้วเนาะ ลองสต็อกดูสัก เฮ้ยเราได้เงินกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราลงทุนไป300เราได้มากลับมา600ลอง100แก้วดูก่อนนะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหมดไหมแต่ว่าผมต้องทำ อันนี้เพิ่มขึ้นเราจะได้ผลิตชานมกันได้อย่าง รวดเร็วแล้วก็ไหนๆคนก็ชอบและเราเพิ่ม extra topping เข้าไปนะฮะ คนจะได้สั่งท็อปปิ้งเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเราลองเอา นี่แล้วกันนะครับผม marketer 2ดาวมา1คนเราจะได้ขายของได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะตอนนี้เราลงทุนไปตั้ง100แก้ววันนี้ ไปดูกัน อุ้ย หมดภายในครึ่งวันนะแบบสภาพเนี้ย แน่นอน นั่นไง ไม่คิดว่ามันจะขายดีขนาดนี้มันขายดีเกินไปขายดีจนน่ากลัวไอ้ตายเถอะ โอเค ถ้ามันขายดีขนาดนี้เดี๋ยวผมเพิ่มสต็อกก่อนเพิ่มสต็อกก่อนเพิ่มสต็อกก่อน เพิ่มอีกกัน เท่าไหร่ดีอะ150แก้วไหม150แก้ว150แก้วแล้วก็ ผมจะจ้าง พนักงานนะครับทุกคน มา มีโบบาริสต้าอีก1คนแล้วก็ marketer อีก1คนละกัน มาลองดูว่า มันจะดีหรือไม่ เราจะต้องลงทุน730เพื่ออนาคตได้เลยลองลงทุนไปดู เอาล่ะ ไป รวย ดูความรวยนี้ดิครับทุกคนอุ้ย ไอ้หมดภายในครึ่งวันอีกแล้ว โอ้ my god ยังไงดีวะ <laughs> เอาเก็บ storage เพิ่ม เอา200ไหม200ไหม200อุ้ยถ้าเมื่อกี้150มันหมดภายในครึ่งวันใช่ปะ รอบนี้เราต้อง300ดิ มันจะพอไหมอ่ะ ผมอยากได้สัก300อ่ะ ต้องอัปเกรดอีก1รอบแน่เลย แต่จะมีตังค์ อุ้ย เอา250ก่อนแล้วกัน250ประมาณนี้ไม่พอ ปึ๊บปึ๊บไม่พอแฮะ200ดูก่อนนะฮะ โอเคลอง200ดูก่อนแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าจะพอมากน้อยแค่ไหนอุ้ยเราได้นี้มาแล้วไง เราต้องโดเนทเพื่อความปลอดภัยของ community ของเรานะก็เป็นเรื่องที่ดี เนาะ โอเคโบบาริสต้าแล้วก็ marketer อีกสัก1คนเนาะ200ผมคิดว่าวันนี้ น่าจะหมดอยู่ คิดว่าหมดแน่ๆไป เกลี้ยงเก่าบอกเลย หมดภายในไม่ถึงครึ่งวันด้วยสภาพนี้เฮ้ยครึ่งวันหมด ผมต้อง ทำยังไงดี อัปเกรด storage เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ ขอ refresh นิดนึงแบบว่าตอนนี้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมา ผมอัปเกรดไปเลย3ที ผมอยากได้สัก300แก้วผมคิดว่า300แก้วนี่น่าจะ โหเรา restock กันแพงขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ280แก้วนั่นไงผมติดเป็นนิสัยอีกแล้วผมลืมอ่านหนังสือพิมพ์ เสียเงินไป256หมายความว่าผมว่าเราไม่น่าจะได้เงินจากการลงทุนเพิ่มแล้วแหละ หุ้นมันตกอะทุกคน ผมไปอัพบาบารูนกันนิดนึงดีกว่าเนาะ ผมจะอัพ เจ้า spawn chance ดูก่อนละกันเนาะเผื่อมันจะโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้นเอาไปให้เต็มเลย ความรวยของคนเรานั้นมันไม่เข้าใครออกใครนะทุกคน มันน่าจะต้องโผล่มาสักที่หนึ่งแถวๆนี้แหละนี่100คุ้มไหมวะเนี่ย นั่นน่ะสิ โอเค แบบนี้ได้อยู่นะ เราได้เงินแบบสบายๆเลยอะเงินแสนไม่ใช่เรื่องไกล วิเราผลิตไม่ทันหรอ เดี๋ยวผมเอา อัปเกรดเรื่อง Crystal Pearl มานิดนึง แล้วก็ เติม นั่นไง ลืมอีกแล้ว ลงทุนเพื่ออนาคต รอบนี้ลงไปอีก 2,600 คิดว่าจะรอดไหม 2,600 ของเราเนี่ย ผมว่าอยากจะอัปเกรด Delivery เพิ่มอ่ะ อัปเกรด Delivery เพิ่มอีกสัก3ทีละกันนะครับ ดูจากคนแล้วเนี่ยผม อัพ แก้วได้สัก ความเร็วสัก100แล้วกันกำลังดีละมั้ง แล้วก็ไรเดอร์เพิ่มอีก3คน เนาะโดยประมาณ มีอะไรให้เราทำอีกบ้าง เดี๋ยวผมจ้างโบบาริสต้าเพิ่มก่อนละกัน ตอนนี้ คนผลิตไม่พอ เดี๋ยวเก็บเงิน 10,000 นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดเรื่องของ Staff License อีก1อันนะ จะได้จ้างคนได้เพิ่มขึ้นเนาะ ไป let's go 200 แก้ว หมดด้วยความรวดเร็ว เอาว่ะ ตอนนี้ แก๊ปของเราก็ส่งกันอย่างขยันขันแข็ง ผมต้องอัพ storage จริงๆแล้วทุกคน ไม่ได้แล้วแบบชีวิตชานมไข่มุกของเรามัน ขายดีเกินไปอ่ะ ขายดีจนน่ากลัวแล้วตอนนี้ มี Big Festival นะครับผม คิดว่าจะหมดไหมไม่อุ้ย350 350ไม่น่าหมดแน่เลยรอบเนี้ย คนไม่น่าจะเยอะนะคิดว่า ผมคิดว่าคนรอบนี้ไม่คิดว่าจะเยอะ แต่ Delivery ไม่แน่นะฮะ อ่ะ ลองดูก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมด 350 ก็น่าจะหมดสภาพเนี้ย เกลี้ยง แต่ก็หมดแบบใกล้เคียงอยู่นะ ถือว่าใกล้เคียงวันร้านเปิดอยู่นะครับผม แต่ Delivery เนี่ยลดไปตั้ง699 โอเค เดี๋ยวลูกค้าจะเปลี่ยนความชอบแล้ว เดี๋ยวเราต้องมารอ รับมือกันเนาะ ผมขอเติมสต็อกก่อน แล้วก็เรื่อง Staff Employee มาตรงนี้ นิดนึง Entertainer กับ Bobarista เพิ่มอีกสักหนึ่งคน ประมาณนี้แล้วกัน ขอดูโกกันก่อนนิดนึงนะครับ เราส่งได้แค่ 52 เองนะ ตอนนี้ อาจจะต้องมาทำการอัปเกรดเพิ่มกันนิดนึง ขอสัก3ที 3ทีผมจะไปเรื่องของ Service Length สัก2Rider Amount หรือจะไป Bike Speed ดี เอาไปที่ Bike Speed สัก2ละกัน Carry ได้ 4 อันต่อรอบ แล้วก็ Rider เพิ่มอีก1คน อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ Let's go แบบนี้สบายอยู่นะ แต่ไม่น่าจะหมดแล้วอะผมน่าจะ ผลิตมาเร็วเกินไป อาจจะต้อง จ้าง marketer เพิ่มขึ้นเนาะดูจากสภาพแหละ แบบว่าลูกค้าแบบไม่ถูกใจแหละ มันน้อยเกินไป โอเค ผมจะอัปเกรดเรื่อง marketing เพิ่มนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ โอ้ยวันนี้อากาศเย็นทุกคนจะอยู่บ้าน หมายความว่าถ้าสมมติผมสร้าง marketer มาเนี่ย เขาจะกลับไปส่งบ้านกันเยอะไหม ต้องมาลองดูนะครับผม ไปเริ่ม คนอยู่บ้านหมายความว่า Delivery มันก็จะขายดีเนาะแบบนี้ ไม่มีปัญหาสำหรับเรา โอเค แจมอยู่แจมอยู่ ถึง100แก้วไหม ไม่น่าจะถึงเนาะดูจากสภาพแล้ว เกือบเกือบถึงนะตอนนี้ อุ้ย เกือบถึงอยู่นะ เกือบถึงอยู่นะ โอเค เราได้กำไรมาตั้งเยอะแล้วลงทุนไปเท่าไหร่นะตอนแรก 2,000 ใช่ไหม เราได้กลับมา 5,000 เราส่งไป 94 แก้วเนี่ย รอบที่แล้วผมขออัปเกรดก็2รอบแล้วกัน เอาไรเดอร์ 10 คน แล้วก็ความเร็ว สักเท่านี้ Service Range เพิ่มขึ้นเนาะ เราจะต้องจ้าง marketer เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สัก2คนแล้วกัน มาลองดูก่อน มาดูเรื่อง storage นิดนึง storage เติม ไป โอ้โห วันนี้ขายดีบอกเลย เงินแสนอยู่ไม่ไกล อุ้ยอุ้ยลืม ผมลืมกดแอร์นั้นอีกแล้ว โอ้โห ส่งไม่ทัน ใครมันส่งทันก่อนสภาพนั้นน่ะถามจริง เอาอะไรมาทันก่อน อุ้ยงี้เราเหลือแค่เก็บเงินแสนอย่างเดียวเราก็ผ่านแล้วดิทุกคน ใช่ไหม ถ้าเก็บเงินแสนผ่านผมนี่อย่างนี้เลยละกัน ผม restock อย่างเดียว restock เอา เขาเรียกว่าอะไร หาคนมาส่งอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย อ่ะ ผมเติมไปสักเท่านี้400แก้ววันละ400แก้วก็น่าจะอยู่แล้วมั้ง ไหม ขายวันละ400แก้วพอนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเงินให้ครบ100,000เราก็จะผ่านด่านนี้แล้ว อุ้ยผ่านไวอยู่เหมือนกันนะ ไม่ทำอะไรเลย ส่งยังไงให้ทันก่อนดูจากสภาพตรงนั้นแล้ว โอเค สวยงามวันนี้มี Big Daily Sale ด้วย ผมขอ1 2 3เอาคนส่งของเพิ่มนะครับ ผมจะจ้าง marketer เยอะๆเลยมาแบบนี้แหละ แบบนี้แหละ แล้วก็เติมสต็อกกันนิดนึง ไป เดี๋ยวเราเก็บเงินให้ครบ100,000แล้วเราก็จบด่านนี้กันนะครับผมสบายสบาย easy easy บุ๋ย เติมกันนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมี คนเปลี่ยนความชอบแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะว่าทำไมเรารวย ดูความรวยของเราด้วยทุกคน โอ้โห หมดสต็อกในครึ่งวัน ทำจริง ผมอัปเกรดมาเพิ่มแล้วกัน เอาสัก430ได้ไหม450แล้วกัน อุ้ย ได้อีกเหรอ ปุ๊บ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 ได้เท่าไหร่อ่ะ475แก้ว โอเค475แก้ววันนี้ ไป income อย่างเยอะ บอกเลย ทุกคนชอบชานมของเราอยู่นะตอนนี้ ขึ้นหัวใจด้วย หมายความว่า ก็จะมีคนมา ซื้อเราเยอะขึ้นเนาะ ผมจ้าง marketer 1คน marketer 1คน entertainer 1คนนะครับผม เขาจะได้ มาสั่งของเราเพิ่มมากขึ้น restock ไปก่อน1ที สั่งแบบพวกท็อปปิ้งอะไรประมาณนี้ อุ้ยลืมกดอันนี้ทุกทีเลยมันเงินมันแบบกระจึ๋งนึงอะ หมดภายในครึ่งวัน ไม่ถึงครึ่งวันด้วย อันวันนี้อากาศเย็นนะครับ คนจะอยู่บ้าน แต่ผมคิดว่าด้วยศักยภาพของ ไรเดอร์ของเราแล้วนั้นไม่มีปัญหาเลย โอ้โหดูไรเดอร์ของเรา ส่งแบบทันท่วงที สบายบีสบายแบ ภาษาอะไรวะเมื่อกี้มันแปลว่าอะไรก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพูดไปเรื่อยคนเรามันเหงานะทุกคนนะแบบว่า เวลานั่งเล่นเกมคนเดียวเนอะมันก็จะเหงาเหงาใช่ไหมเราก็จะพูดไปเรื่อย พูดอะไรก็ไม่รู้ บางครั้งความหมายก็ไม่มี ใช่แล้วล่ะ บางทีผมพูดอะไรไปก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าไม่มีความหมาย พรุ่งนี้ จะเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะครับในการเปิดร้านคาเฟ่ ไป สบายๆเงินน่าจะครบ100,000แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ อุ้ยถึง100,000ไหมนะ ผมลืมไอ้นี่แน่เลยผมลืมจ้างนักการตลาดอะทุกคน ไม่ถึงจริงๆด้วยเพราะว่าอะไรใช่ครับผมลืมจ้างนักการตลาดครับ <laughs> มันหมดแล้ว อ่ะ ผมขอรีอีกสักหนึ่งรอบ ประมาณนี้ประมาณนี้ ลงทุนอีกสัก10,000แต่ว่าไม่น่าจะได้คืนทันแล้วแหละน่าจะจบเกมก่อน ป่ะ นักการตลาดทำให้ คนสั่งเยอะขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆเลย นะครับผม เงินครบ100,000และเรียบร้อยในวันนี้ เราทำภารกิจการเปิดแบรนด์ใหม่ของเราเสร็จเรียบร้อย เป็นไง ใช้เวลาไปประมาณ 20 กว่านาที ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ ถ้าเทียบกับอันที่แล้วเราไปทำไปตั้งเกือบ 40 นาทีเลยนะ อันนู้นมันยากอะมันแบบมันต้องทำเวลาทำเงินให้พอด้วย โอเค เรามาดูร้านใหม่ของเรากันหน่อยนิดนึงดีกว่า เฮ้ย เราจะมีเรื่องของการ Mixer Star Rating ด้วย อ่ะ ขอเข้าไปส่องนิดนึง เป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมของเราแล้ว อุ้ย เดี๋ยวนะ เราสามารถ เลือก ชาของเราได้ เลือก โอ้โห เลือกความหวานของเราเป็นแบบอื่นได้ แถมเลือกไข่มุกของเราได้ด้วย อุ้ย อันนี้น่ารักอะไข่มุกพีช ป๊อปปิ้งไข่มุก แล้วก็ไข่มุกคาราเมลว่ะ เอาว่ะ รอบหน้าเราจะสามารถทำสูตรไข่มุกของเราเองได้ โอ้โห ให้เงินมาแค่200ใจร้ายใจดำที่เป่งเลย โอเค โอเค รอบหน้า น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เราจะสามารถคิดสูตรชานมไข่มุกของเราเองขึ้นมาได้แล้วทุกคน โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ หรือว่าสามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยว่าชอบเกมนี้ไหมอ้อแล้วก็มีอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากจะเล่นนะครับ Age of Wonder 4 เนี่ย ออกมาแล้ว จริงๆ ผมซื้อเกมนี้มาแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันสำหรับใครที่เป็นสายชอบเกมแนววางแผน เกมแนวสงคราม เกมแนว Civilization ต่างๆ นะฮะ ได้เจอกันแน่นอน เพราะว่าไปแอบลองเล่นมาแล้วนะทุกคน คือเกมมันค่อนข้างจะลึกมากนิดนึงเนาะ ก็เลยต้องแบบว่าเป็นลองเล่นมาดูก่อนว่า เอ้ย เกมมันเป็นยังไง เกมมันเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ นะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย สมุย